สวัสดีครับคอมเมนต์ต่างชาติ หลังจากวอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะเกาหลีใต้ได้สามต่อศูนย์เซต เราเลือกแปลคอมเมนต์มาให้รับชมกันบางส่วนก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไปกันที่คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ฉันเป็นกำลังใจให้ทีมไทย คว้าเหรียญในเนชั่นลีกปีนี้ สาวไทยสมควรได้รับมันมาก ฉันจะเป็นกำลังใจให้ทีมไทยเสมอ ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย จากบราซิล คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า วันนี้ทีมไทยดูคล่องตัวกว่าเกาหลีใต้มาก บล็อกได้เยอะมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า วันนี้ชัชชุอรร่างทอง ทั้งตีทั้งบล็อก โหดมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไม่รู้จะตำหนิอะไรทีมไทยเลย เล่นดีทุกคน ทุกตำแหน่ง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เซตแรกทีมไทยบล็อกได้เยอะมาก น่าจะถึง สิบ คะแนน จากการบล็อกอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันเชียร์เกาหลีใต้ให้ตัดคะแนนจากทีมไทย ดูไปก็รู้สึกหงุดหงิดไปตลอดทั้งเกม เกาหลีใต้สู้ไทยไม่ได้เลย นัดถัดไปมันเป็นงานยากสำหรับโดมินิกันอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หมายเลข สิบเก้า ของไทย เธอถูกส่งมาจากดาวดวงไหน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทีมไทยเป็นขวัญใจของหลายชาติ ชัชชุอรกับการบล็อก เธอทำให้ฉันหยุดประทับใจไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทีมไทยซึ่งมีความสูงเฉลี่ยต่ำที่สุดในบรรดาประเทศที่เข้าร่วมเนชั่นลีก แต่ทำได้ถึง สิบเจ็ด บล็อก ซึ่งทีมของฉันจะเป็นประเทศแรกที่จะถูกบันทึกว่าไม่ชนะในเนชั่นลีกเลย ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย จากเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า การหายไปของคิมสร้างความหายนะให้กับทีมเกาหลีอย่างมาก ฉันรู้สึกแย่มากๆ เพราะฉันเป็นหนึ่งในแฟนของพวกเขา หวังว่าพวกเขาจะกลับมาดีขึ้นในปีหน้า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยชนะหนึ่งนัด เหลือแข่งอีกสามนัด ชัยชนะครั้งนี้ได้เปิดทางไปสู่อันดับแปดอีกครั้ง ส่วนเกมที่เหลือของสัปดาห์ จะเป็นตัวตัดสินว่าไทยจะสามารถอยู่ในเส้นทางนั้นไว้ได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า รักไทยนะขอให้ประสบความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ รอเชียร์จากลาว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทีมไทยคู่ควรกับโอลิมปิกเกม ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เห็นพวกเขาเล่นในปารีสปี สองพันยี่สิบสี่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เกาหลีต้องเปลี่ยนโค้ชเดี๋ยวนี้ มีปัญหาเรื่องภาษาในการสื่อสารของทีม สงสารผู้เล่นที่มีโค้ชคนนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เกาหลีไม่คู่ควรกับเนชั่นลีก พวกเขากำลังเล่นเหมือนมือสมัครเล่น ทีมไทยสมควรที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทีมเอเชียที่จะได้ไปโอลิมปิกที่ปารีส คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ตอนแรกฉันคิดว่าเกาหลีใต้จะทำให้ไทยเหนื่อยกว่านี้ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นชัยชนะของทีมไทยที่ง่ายมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า สุดยอด ไทยฆ่าเกาหลีด้วยบล็อก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ต้นเซตคะแนนมักจะสูสีกัน แต่พอถึงกลางเซตไทยจะเริ่มทำคะแนนหนีห่างออกไป เป็นแบบเดิมทั้งสามเซต นั่นหมายความว่าทีมไทยได้คุมเกมไว้ทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า นัดหน้าทีมไทยจะเจอคู่ต่อสู้ที่ยากขึ้น และเป็นเกมสำคัญมาก เพราะโดมินิกันก็ต้องการชนะทีมไทย เพื่อเข้ารอบเช่นกัน แปลให้รับชมกันบางส่วนเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแปลมาให้อีก ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามช่องของเราครับ